ได้รับเกียรติจากนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ตั้งจิตตั้งใจระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประนมมือขึ้นครับ
มาวัน ยุวันโนสุขัง ภะ ลัง
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สัมมหากัง ทีฆรตัง ภิกขุสังฆสา
ถือว่าเป็นวันสำคัญ มากที่สุดของอำเภอศรีรัตนะนั่นก็คือ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มาเป็นประธาน
วันนี้ความจริงอาทิตย์นี้ผมตั้งใจจะมาศรีรัตนะ วันเดียวนะครับแต่ก็เลยเอาไปเอามาก็เลยได้แถมสองวันเลย ในยุคปัจจุบันนะครับ ทำไง ลูกหลานของพวกเราจะได้มีโอกาสได้มาซึมซับสิ่งที่ดีๆนะฮะ
ในเทศบาลตำบลศรีรัตนะ มโหรี ปี่พาทย์ของโรงเรียน
ถ้าซ้ำแล้วเอาแต่ปลาไปก่อนก็ได้ กล้วยสุกมันจะหวานธรรมชาติ สองแล้ว อันนี้ย่าไปเลย เออนี่นะไปโฆษณา อันนี้ลูกค้า เอาไม่การเนี่ย หนาวนิดนิดมีฝนเย็นแล้วเย็นแล้ว มา ท่านบริการ แต่งหน้าไปรับเก่า
บดีเวลาเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
อะไรอะไรก็ดี